ในฐานะที่ผมเล่นอาชีพตัวแท้งอย่างดาบโล่นะครับมาเป็นระยะนานพอสมควรและก็วันนี้ก็จะมาบอกถึงไกด์เบื้องต้นนะครับข้อดีข้อเสียของอาชีพนี้นะครับว่ามือใหม่สายฟรีสายเติมน้อยควรเล่นหรือไม่ ผมเองก็เป็นสายเติมน้อยนะครับที่เป็นเติมแพ็ครายเดือนไปนะแล้วก็ใช้การเก็บวัตถุดิบต่างๆ มาขายเพื่อเอาเพชรนะครับไปพัฒนาตัวต่อ สิ่งแรกที่คุณต้องรู้เลยนะครับว่าอาชีพนี้นะไม่ได้เหมาะกับทุกคน สายฟรีสายเติมน้อยที่ถ้าเกิดคุณเพิ่งเริ่มเล่นน่ะผมไม่แนะนำอาชีพนี้โดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเป็นอาชีพที่เก็บเลเวลยากเป็นอันดับหนึ่งในเกมนี้เลยนะครับ ก็คืออันดับ 2 ที่เก็บยากรองลงมาก็จะเป็นอาชีพพระนะครับ สาเหตุนะครับให้คุณไปดูที่อุปกรณ์นะครับอาวุธเป็นอย่างแรกเลยนะเดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะครับว่าอาชีพทั้ง 8 สายนะครับมีอาวุธ status ที่แตกต่างกันอย่างไรบ้าง ให้ดูกันที่ตัวที่เป็นอาวุธสีน้ำเงินสีฟ้านะครับ อันชิ้นแรกเลยนะ ก็จะเป็นอันนี้เป็นดาบของอาชีพดาบโล่นะครับ ดู status นะครับพลังโจมตีนะครับสูงสุดค่า minimum นี่จะเท่ากันนะคือเริ่มที่1นะครับส่วนค่า max นี่จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ของดาบโล่นะครับจะเป็น 14 แล้วก็ความแม่นยำกับ damage พื้นฐานเนี่ยจะเท่ากันทุกอาชีพนะก็คือความแม่นยำ6แล้วก็ damage 2นะครับไปดูกันนะครับดาบใหญ่นะครับ ดาบใหญ่นะครับ status เห็นไหมโจมตีนะครับปาเข้าไป 45 นะ สูงกว่าดาบโล่กี่เท่าประมาณ 3 เท่านะครับโดยประมาณ อาชีพหอกนะครับจะสูงกว่าดาบใหญ่นะครับอยู่ 2 ดาบคู่นะครับจะน้อยลงมากว่าดาบใหญ่แล้วก็หอกนะครับประมาณ 1.5 เท่า แต่ว่ายังไงก็ยังสูงกว่าดาบโล่นะครับก็คือ 27 นะครับสูงกว่าดาบโล่ประมาณ 2 เท่า ที่อาชีพนี้เขาบอกกันว่าเล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะสาเหตุหลักๆเลยเพราะตัวที่เป็นพลังโจมตีอุปกรณ์นะครับอาวุธเนี่ยจะน้อยกว่าเพียงแต่ว่าเห็นว่าในท้ายที่สุดอะอาชีพนี้มันจะมี skill เสริมก็คืออาชีพ double damage นะครับตีแรงเป็น 2 เท่าได้ อาชีพธนูนะครับ damage อาวุธนะ 39 อันนี้คือใกล้เคียงกับดาบใหญ่แล้วก็หอกเลยนะครับในขณะที่ระยะยิงของมันนะไกลที่สุดเพราะฉะนั้นผมพูดได้เลยว่าอาชีพที่ฟาร์มไวที่สุดอะแล้วก็ตีแรงเป็นระดับกลางๆนะครับก็คืออาชีพธนูนี่แหละ สายมีดสั้นนะครับหรือนักฆ่าเนี่ยจะมี damage กลางๆนะครับ 32 สูงกว่าดาบคู่เล็กน้อย แต่ว่าอย่างน้อยๆนะครับก็จะมีเกี่ยวกับพวกการเอาชีวิตรอดนะ ไม้เท้าหรือว่า mage นะครับจะ damage น้อยกว่าตัวที่เป็นธนูนะครับอยู่ที่ 30 สูงกว่าดาบคู่เล็กน้อยนะครับแล้วก็มีระยะยิงที่เป็นตีไกลสายเวทเช่นกัน แล้วก็อาชีพพระนะครับจะมี damage ที่ใกล้เคียงกับดาบโล่นะน้อยกว่าดาบโล่1นะครับก็คือ 12 แต่ว่าอย่าลืมว่าอาชีพพระอย่างน้อยๆนะครับก็จะเป็นอาชีพที่ตีไกลนะครับก็ยังช่วยในส่วนนี้ได้ แล้วก็จะมีฮิวในตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณดูที่ความแรงของอาวุธแล้วเนี่ยอาชีพที่น่าจะเก็บง่ายสุดก็ควรจะเป็นธนูถูกไหมเพราะว่าถึงแม้ damage จะไม่ใช่สูงที่สุดนะครับแต่ธนูจะมีระยะยิงไกลนะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็น mage หรือไม้เท้านะครับดาบใหญ่กับหอกเนี่ยจะใกล้เคียงกันนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นมีดสั้นแล้วก็ดาบคู่นะครับ2อันดับสุดท้ายที่เก็บเวลยากฟาร์มยากก็จะตกเป็นของนะครับตัวแท้งที่พลังโจมตี 14 นะครับอาวุธนะแล้วก็ในส่วนของพระก็จะเป็น 12 นะครับต่างกัน 2 นะครับ แต่ว่าในส่วนของอาวุธรองนะครับก็คือสายแท้งเนี่ยก็จะได้ในส่วนของการบล็อกนะครับ damage จากการบล็อกเพิ่มเติมขึ้นมาส่วนแม่นยำจะเท่ากันทุกอาชีพนะครับแล้วก็ของพระเนี่ยจะเป็นการเพิ่มอัตราการฟื้นฟูนะครับ ตัวดาบใหญ่นะครับอาวุธรองจะมีการต้านทานตัวแข็งต่างกับตัวหอกนะครับที่จะไม่มีนะอาชีพมีดสั้นหรือว่านักฆ่านะครับก็จะมีต้านทานตัวแข็งนะครับเช่นเดียวกับตัวอาชีพดาบใหญ่ อาชีพ mage เนี่ยจะมีความเร็ว skill เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อาวุธรองนะครับ2อาชีพสุดท้ายก็จะเป็นของนักธนูนะครับมีแค่แม่นนะไม่มีอะไรเพิ่มในขณะที่ดาบคู่นะครับจะเป็นกิจเนี่ยก็คือแม่นอย่างเดียวนะครับ2อาชีพเนี้ย นั้นจึงสรุปได้ว่านะครับอาชีพที่ damage น้อยอย่างตัวแท้งแล้วก็พระเนี่ยถึงแม้แท้งจะมีตัวที่ลด damage เพิ่มเติมนะครับแล้วก็พระมีเพิ่มการ heal เนี่ยก็ยังช่วยในการฟาร์มแล้วก็เก็บเลเวลยากมากอยู่ดีนะครับ ผมจึงต้องย้ำหลายครั้งหน่อยนะครับสำหรับคนที่จะเล่นอาชีพนี้จริงๆอ่ะมันเป็น role ที่ค่อนข้างจะเสียสละมากๆนะครับกว่าจะทำหน้าที่เป็นแท้งได้เนี่ยซึ่งก็คือจะเป็นพวก content เกี่ยวกับการตีบอสนะครับแท้งให้กับคนในปาร์ตี้หรือว่าในกิลด์เนี่ยก็คือใช้เวลาในการเก็บเลเวลแล้วก็ฟาร์มนะครับนานมากๆในส่วนของความอึดที่ได้มาเนี่ยนะครับก็แทบจะไม่ช่วยอะไรเลยสาเหตุเพราะว่าในแง่ของพลังป้องกันจริงๆแล้วอ่ะมันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์อื่นด้วยนะครับอย่างพวกอุปกรณ์สวมใส่นะซึ่งจะบอกว่าอุปกรณ์สวมใส่มันไม่ได้แยกสายไงก็คือทุกอาชีพอาจจะมีถ้าเกิดสามารถทำพวกของเขียวของฟ้าแล้วก็บวกเท่ากันน่ะพลังป้องกันนะครับโดยมาตรฐานแล้วอาจจะเท่ากันทุกอาชีพ ดังนั้นนะครับแทงก็จะมีเพิ่มเติมจากอาชีพอื่นนะก็แค่เรื่องของการบล็อกเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งก็ไม่รู้จะบล็อกติดไหมแล้วก็จะมีเสริมในส่วนของ skill นะครับซึ่งก็จะเป็น skill เกี่ยวกับการเพิ่มลด damage ป้องกันล้วนๆเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงในส่วนของ skill กันต่อนะครับ skill active ตั้งต้นของสายดาบโล่นะครับจะมีครับ active โจมตีตวัดดาบ1ท่านะครับไม่ค่อยแรงมากแล้วก็จะมีตั้งท่าต่อสู้นะครับเป็น buff นะครับ10 นาทีลด damage ได้5นะครับที่เลเวล2 skill passive พื้นฐานนะครับจะมีเสริมพลังร่างกายที่เลเวล2นะครับเพิ่มป้องกัน4แล้วก็จะมีเป็นประณีตนะครับก็คือที่เลเวล2นะครับเพิ่มแม่นยำ4เช่นกัน จะมีขยายประสาทสัมผัสนะครับที่อันนี้จะอาจจะไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ในช่วงแรกนะครับก็จะมีเกี่ยวกับการหลบหลีกนะครับระยะใกล้ระยะไกลสูงสุดนะครับที่เลเวล3สูงถึง8แล้วก็ติดอาวุธนะครับเป็น skill passive เพียงหนึ่งเดียวนะครับที่ช่วยเพิ่มในการฟาร์มเวลได้ก็คือเพิ่ม damage อาวุธนะครับสูงสุดที่เลเวล3คือ10 skill ทั้งหมดนี้นะครับสามารถหาได้จากการทำ quest หลักแล้วก็ซื้อจากหลายร้านค้านะครับ skill active นะครับขั้นถัดมาจะเป็นสีเขียวนะครับของอาชีพดาบโล่ก็จะเป็นหลังไหลนะครับเป็น skill active โจมตีปกตินะครับแล้วก็มีปะทะเช่นกันนะครับเป็น skill active โจมตีธรรมดา แล้วก็จะมี skill บล็อกโล่นะครับเป็น buff 10 นาทีนะครับเพิ่มบล็อกสูงสุดถึง 8% ในขณะที่ skill passive เฉพาะทางของอาชีพดาบโล่นะครับจะมีเพียงแค่ skill เดียวก็คือแบกรับความเจ็บปวดนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น passive ที่เมื่อบล็อกสำเร็จนะครับจะเป็นการแปะ debuff ให้ศัตรูนะครับเป็นเวลา 5 วินาที โดยการลด damage ไป-7นะครับสูงสุดที่เลเวล2ก็คือทำให้ศัตรูตีเบาลงนะครับ สกิลทั้งหมดนะครับทั้งระดับสีขาวแล้วก็สีเขียวนะครับที่เป็นเฉพาะทางแล้วก็พื้นฐานทั้งหมดนะ passive กับ active เนี่ยสามารถหาซื้อได้ในร้านที่เป็นทักษะนะครับ NPC ทักษะเนี่ยก็คือตามราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะ สูงสุดก็คือราคา1,500,000นะครับซึ่งผมแนะนำช่วงแรกๆนะครับจะเป็นเกี่ยวกับพวกการเอาฟาร์มเป็นหลักมากกว่าก็คือพวกติดอาวุธเนี่ยส่วนเกี่ยวกับการป้องกันเนี่ยก็ซื้อได้เฉพาะพวกที่แบบราคาต่ำๆนะส่วนการเพิ่มป้องกันระดับสูงเนี่ยการบล็อกอะไรพวกนี้แนะนำว่าค่อยไปซื้อช่วงหลังดีกว่านะครับพวกระดับ1.5 ล้านเนี่ย ถัดไปก็จะเป็นสกิลระดับ Active นะครับสีฟ้าเพียงสกิลเดียวที่สามารถหาซื้อได้นะครับของอาชีพนี้ก็คือโซ่พันธนาการนะครับตัวนี้ก็คือระดับเลเวล1นะครับจะเป็นการสร้าง damage ถือว่าเป็น damage ระยะกลางนะครับก็คือจะปาโซ่ไปหาศัตรูนะครับแล้วดึงเข้ามาใกล้ๆนะแล้วก็จะมีโอกาสในการสร้างนะครับสถานะดึง เนี่ยทำให้ศัตรูหยุดการเคลื่อนไหวนะครับคือเหมือนกับล็อกขาไว้อะเพียงแต่ว่ามันมีแค่โอกาสสำเร็จนะครับไม่ได้ติด 100% ในแง่ของความแรงนะครับถือว่าเป็นสกิลโจมตีที่แรงที่สุดนะครับในขณะนี้ของดาบโล่ที่สามารถหาได้ด้วยการซื้อจากร้านนะครับ ราคา 9 ล้านทองนั่นเอง และสมุดสกิลสำหรับขั้น2นะครับจะต้องทำการ craft อย่างเดียวเท่านั้นนะ ซึ่งก็จะบอกว่าใช้โมริออนเยอะมากนะครับ30 เม็ดเลย สกิล active สีฟ้าอีกสกิลหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นสกิลที่จำเป็นที่สุดนะครับของอาชีพสายแท้งถ้าไม่มีอาชีพนี้อย่าเรียกว่าเป็นตัวแท้งเลยจะดีกว่านะครับก็คืออาชีพที่ชื่อว่ายั่วยุนะครับเป็นสกิลที่มีโอกาสนะครับทำให้เป้าหมายติดสถานะยั่วยุนะครับลดค่าพลังเป้าหมายนาน3วินาทีนะครับยั่วยุจะเป็นการทำให้เป้าหมายนะครับเลือกเป้าหมายไม่ได้นอกจากตีเราเพียงอย่างเดียวนะครับ นอกจากนั้นจะมีการลดความเร็วเคลื่อนที่ 20% ด้วย คือสกิลนี้ผมจะบอกว่าเป็นสกิลหลักของสายแท้งนะแต่คุณดูเงื่อนไขการใช้งานซะก่อนนะมีโอกาสหมายความว่าติดไม่ 100% นะครับแถมติดนานแค่3วินาทีอีกครั้งนะครับ cooldown นานถึง14วินาทีพูดได้ว่านะครับต่อให้ได้มาใช้เนี่ย ก็ยังต้องไปลุ้นนะครับโอกาสการติดแล้วก็การติดที่สั้นมากๆนะครับดึงระดับบอสเอาไว้ได้แค่3วินาทีเท่านั้นนะครับ และความยากยิ่งกว่าการใช้งานของอาชีพนี้นะครับก็คือการหามาใช้นั่นเองนะครับเพราะว่ามันสามารถหาได้จากสถานที่ที่เดียวก็คือ ร้านค้ากิลนะครับ ซึ่งราคาในการได้มานะครับต้องใช้ถึง 100,000 เหรียญกิลนะครับสกิลนี้เห็นไหม แล้วคุณดูเหรียญกิลที่ผมหามาได้ในตอนนี้นะครับใช้เวลาทั้งหมด7วันแล้วเนี่ยได้แค่ 16,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ โดยอัตราเฉลี่ยแล้วเนี่ยการได้รับเหรียญกิลนะครับต่อ1สัปดาห์เนี่ยมันจะได้รับอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 20,000 นะครับถ้าเกิดคุณแบบไม่ใช่ระดับสุลต่านที่สามารถเปย์เพชรบริจาคได้ ดังนั้นนะครับกว่าคุณจะได้สกิลนี้มาแล้วคุณสามารถทำหน้าที่ใน role ของแท้งได้จริงๆอ่ะในการดึงบอสได้นะครับอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นเดือนอ่ะเผลอๆเดือนครึ่งจนถึง2เดือนด้วยซ้ำนี่จึงเป็นสาเหตุหลักเลยนะครับที่ผมจะต้องเตือนคุณไว้ก่อนสำหรับคนที่จะเล่นอาชีพนี้เพื่อเป็นตำแหน่งแท้งจริงๆนะครับไม่มีสกิลนี้ไม่สามารถเล่นได้นอกจากความยากในการฟาร์มแล้วก็เก็บเลเวลแล้วเนี่ยแค่การจะได้มาซึ่งสกิลหลักก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ในระยะเวลาสั้นแล้วนะครับ ความยากในการอัพขั้น2ก็เช่นกันนะก็คือต้องใช้ในการสร้างใช้มอริออนถึง30เช่นกัน ในส่วนของสกิล passive สีฟ้านะครับที่สามารถหามาได้นะครับจะมีด้วยกัน3สกิลคือป้องกันแน่นหนานะครับเป็น passive ที่เพิ่มลด damage ด้วยการบล็อกนะครับสูงสุดที่เลเวล2ถึง 15 การพิทักษ์แห่งรุ่งอรุณนะครับเป็น passive ที่เพิ่มลด damage ทักษะหรือว่าจาก skill นะครับที่เลเวล2สูงสุดถึง 30 และ passive ที่3นะครับก็จะเป็นระเบิดนะครับที่ระดับเลเวล2นะครับสามารถโจมตีทั่วไปนะครับแล้วก็เพิ่ม damage เพิ่มเติมได้ อีกทั้งนะครับจะทำการติด debuff นะ damage พื้นฐานของศัตรูนะครับลดลงถึง 10 จริงๆตามคำอธิบายค่อนข้างดีนะก็คือตีปกตินะครับสามารถเพิ่ม damage ได้ด้วย ทั้ง 3 skill นี้นะครับสามารถซื้อได้ในร้าน skill ทั่วไปนะ ราคา 9 ล้านเช่นกัน ซึ่งแนะนำว่าช่วงแรกไม่ควรจะซื้อมาใช้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดจะซื้อใช้จริงๆอ่ะอาจจะเป็นเรื่องของการเพิ่ม damage อย่าง skill ระเบิดก่อนก็ได้ เราค่อยไปเพิ่มการป้องกันแล้วก็การบล็อกนะครับที่ป้องกันแน่นหนากับการพิทักษ์ในทีหลัง ถ้าคุณมีเงินพอแล้ว ส่วนขั้น 2 ของทั้ง 3 skill นี้นะครับใช้ในการสร้างเช่นกัน skill passive สีฟ้าอีกอันหนึงนะครับจะเป็นลงทัณฑ์นะ เมื่อโจมตีโดนเป้านะครับจะมีโอกาสสร้าง damage เพิ่มเติมให้แก่เป้าหมายนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ skill ระเบิดเมื่อกี้นะครับ เพียงแต่ว่าลงทัณฑ์นะครับจะสร้าง damage เพิ่มเติมให้กับการใช้ skill ด้วย โดย skill ลงทัณฑ์นะครับสามารถซื้อได้จากร้านที่แยกออกมาต่างหากนะครับ เป็นร้านเหรียญสนับสนุนนะครับ ร้านนี้จะได้เหรียญมาจากการทำ quest รายวันเท่านั้นนะครับ ก็คือทั้ง 3 พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นบาสเตียน เซราโน ป้อมปราการอาวิเลียสนะครับ ซึ่งได้ต่อวันค่อนข้างจะน้อยมาก อันนี้ผมทำรายวันทุกวันเลยนะครับ เพิ่งได้แค่1,500ในขณะที่ skill นะครับใช้เหรียญตัวนี้มากถึง 36,000 นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเล่นไป 3 เดือนครึ่งปีไม่รู้จะได้ไหมนะ ส่วนขั้น 2 ขั้น 3 นะครับใช้ในการ craft ขึ้นมาเท่านั้นนะครับ skill สีฟ้าล้างแค้นนะครับเมื่อถูกโจมตีจะมีโอกาสเพิ่มค่าพลังของตัวเองนะครับ ก็คือเพิ่มการบล็อกถึง 15%นะครับ แล้วก็ลด damage โดยการบล็อกอีก 25 นะครับ เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับ ก็คือเป็น auto นะ เมื่อถูกโจมตีก็จะทำให้เพิ่ม status เหล่านี้ขึ้นมา โดยระดับที่1นะครับสามารถหาได้ที่ร้านค้ากิลนะครับที่ราคา 150,000 จริงๆเป็น skill ที่ดีมากนะ แต่ถ้าจะพูดได้ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ยั่วยุมาก่อนนะครับ ก็แทบจะไม่ต้องซื้อ skill นี้เลยกันทีเดียวนะครับ เมื่อรวมกันแล้วนะครับ2 skill นี้รวมกันนะผมว่าใช้เวลาอย่างน้อยๆอ่ะ3-4 เดือนอ่ะกว่าจะได้ skill ครบ skill ระดับสีม่วงนะครับจะมี passive ด้วยกันทั้งหมด 3 skill นะครับจะไม่มี active เลย จะประกอบไปด้วยนะครับทรหดซึ่งเป็น passive ที่เพิ่มหลายอย่างมากๆนะครับลด damage 15 ลด damage ด้วยการบล็อก 15 ป้องกันการ stun นะครับ 77%แล้วก็ป้องกัน debuff นะครับอีก 7%โดยเงื่อนไขในการได้มานะครับ จะอยู่ที่ร้านค้ากิลนะครับก็คือ2 skill สุดท้ายเห็นไหมราขั้นแรกนะครับ 470,000 ขั้นที่2นะครับ 550,000 ก็นั่นแหละ ถ้าต้องผ่านยั่วยุต้องผ่านล้างแค้นมาก่อนนะครับ ถึงจะได้2 skill นี้ก็น่าจะเล่นใช้เวลาเล่นสักประมาณ 2 ปีแหละนะ ถึงจะได้ครบอ่ะ อีก 2 skill นะครับก็จะเป็นโล่กำแพงเหล็กนะครับ เมื่อบล็อกได้สำเร็จนะครับ จะไม่เกิดค่าสูงสุด damage 2เท่าแล้วก็ critical นะครับ ก็คือป้องกันการโจมตีทุกประเภทที่เป็นชนิดรุนแรงนะ ค่าสูงสุดก็คือปกติอะในอาวุธเมื่อกี้เห็นไหมที่มันจะมีค่า min ค่า max นะครับ ก็คือจะไม่เกิดค่าสูงสุดขึ้นนะครับ ในขณะที่ damage 2เท่านะครับ ซึ่งเป็น damage พิเศษเช่นกันนะ ก็จะไม่เกิดขึ้น แล้วก็ป้องกัน critical นะครับ ซึ่งเป็น skill ที่ดีมากๆ แต่ก็หายากมากเช่นกันนะครับ เพราะว่า drop จาก monster นะครับระดับบอสในพื้นที่นะครับของสมรภูมิ แล้วก็พวก monster ทั่วไปก็มีโอกาส drop นะ อ๋อท่าน้ำแข็งก็มีนะครับ ระดับบอสเช่นกัน สกิลรับมือวิกฤตนะครับเมื่อ HP ต่ำกว่า 25% นะครับจะเพิ่มค่าพลังทน damage 15% นะครับนาน 10 วินาที การหามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นขั้น 1 ขั้น 2 นะครับใช้จากการ craft ล้วนๆซึ่งก็แพงมากๆแล้วก็สกิล passive สีทองนะครับอย่างโจมตีกลับรวดเร็วเนี่ยเมื่อบล็อกได้นะครับจะมีโอกาสสร้าง damage เพิ่มเติมแก่เป้าหมายนะครับก็คือเป็นการสะท้อนนะครับ3วินาทีไอ้ตัวนี้ผมเดาว่าน่าจะได้มาตอนเปลี่ยนอาชีพครั้งที่2นะครับ ก็คือตอนเลเวล45แล้วก็ขั้น2นะครับใช้จากการ craft เช่นกัน แล้วก็สกิล active ระดับสีม่วงนะครับกำแพงพิทักษ์เนี่ยจะเป็นการสร้าง barrier นะครับ 20% ของ HP สูงสุดนาน10วินาทีนะครับสกิลนี้ก็ถือว่าเป็นสกิลป้องกันที่ดีมากๆนะแล้วก็กว่าจะได้ก็นู่นเลยนะครับเป็นการเปลี่ยนอาชีพครั้งที่3เลยนะครับ ตอนเลเวล55 ขั้น 2 ได้มาจากการ craft แล้วก็สกิล active ระดับสีแดงนะครับก็คือปราการเหล็กนะตัวนี้เป็นค่อนข้างดีมากนะครับคือเป็น buff 10วินาทีนะครับเพิ่มทั้งการต้านทานผิดปกติ 40 ต้านทานตัวแข็ง 50 นะครับต้านทาน debuff 40 แล้วก็ทน damage ทักษะ 20 ก็ถ้าจะพูดได้ว่าไม่ติดสถานะใดๆเลยนะแล้วก็ลด damage เข้าไปอีกนะครับจากการใช้สกิลศัตรู แต่ว่าการได้มาซึ่งสกิลนี้นะครับบอกเลยว่ายากมากๆเพราะว่า monster นู่นเลยเลเวล72 นะครับในพื้นที่สมรภูมิ ก็โดยสรุปแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าสกิลโดยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นพวกเกี่ยวกับการเสริมการป้องกันการบล็อกนะครับลด damage ใดๆก็ตามนะที่มันเสริมความอึดทั้งหลายอ่ะมีน้อยมากนะครับที่เพิ่มเกี่ยวกับพลังโจมตีแล้วก็มีสกิลโจมตีที่ใช้งานได้จริงนะครับเพียงแค่สกิลเดียวเลยมั้งก็คือโซ่พันธนาการนะครับ และสกิลที่เข้าถึงได้นะครับในช่วงต้นก็จะมีแค่ระดับสีขาวสีเขียวสีฟ้าเท่านั้นนะครับ สุดท้ายถ้าคุณจะเล่นอาชีพนี้จริงๆนะครับคุณต้องมีใจที่รักในการปกป้องเพื่อนพ้องอย่างมากเพราะว่ามันใช้ความอดทนในการผ่านช่วงแรกอ่ะกว่าจะไปถึงจุดที่คุณสามารถมีสกิลยั่วยุเพิ่งเป็นสกิลหลักแล้วก็ใช้ในการดึงบอสได้จริงๆนะครับก็อาจจะทำให้คุณท้อจนเลิกไปก่อนได้นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับมือใหม่สายฟรีสายเติมน้อยทุกท่านนะครับถ้าคิดว่าอาชีพนี้โดดเด่นเรื่องของการป้องกันแล้วก็ใช่ครับมันป้องกันเด่นมากๆแต่การจะฝ่าไปถึงจุดนั้นให้ได้นะครับคุณต้องฝ่ามรสุมเยอะมากสำหรับวันนี้ผมPICzขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ